เปิดตำนานช่องรุงรังdiary ฉลองครบ1 ล้านฟอลก่อนคุณย่าจะมายึดช่องเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นช่องของฉันเองพี่คนโตถ่ายเล่นกับแฟนคอนเทนต์ก็จะเป็นแนวคลั่งรักผับจีคลิปแรกที่ mass เนี่ยคือคลิปไม่อาบน้ำ พอแฟนบินกลับต่างประเทศช่องก็ร้างไปสักพักจนวันหนึ่งคับข้องใจที่น้องชายอาบน้ำนานเลยถ่ายคลิปแกล้งซะหน่อยปรากฏคนโฟกัสที่หน้าน้องชายจ้า
อะไรอะ
เอ้าก็เลยถ่ายน้องชายรัวๆตอนนั้นเรียกได้ว่าสาธุยึดช่องแล้วก็มาเป็นคอนเทนต์สามพี่น้องน้ำโมน้ำมามีสาธุซึ่งมีช่วงหนึ่งน้ำมามีก็ยึดช่องอยู่นะคิมิโนโตะ
แล้วสอนฉันหน่อยว่า
แต่ที่ย่ามายึดช่องเนี่ยเกิดจากตอนที่สาธุกินข้าวกับคุณย่าแล้วย่าบอกสาธุว่าไม่หล่อ
ไม่หล่อ ทำผมปิดหน้าไม่หล่อ
เราก็เลยถ่ายคลิปลงปรากฏสาธุตกกระป๋องจ้าคนถล่มมาบอกว่าคุณย่าน่ารักหลังจากนั้นก็เริ่มถ่ายคุณย่าได้เห็นมุมที่ไม่เคยเห็นของย่ามากมายได้ทำให้คุณย่าหัวเราะมีความสุขตอนแรกก็กังวลนะว่าย่าจะโอเคไหมถ่ายบ่อยๆซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าย่าชอบมากแล้วก็ส่งคลิปให้เพื่อนๆดูในไลน์รัวๆเลย
อันนี้สี่ตัว
เป็นการทำ TikTok ที่มีความสุขที่สุดเลย TikTok ทำให้เราได้มีกิจกรรมมีความสุขร่วมกับครอบครัวและยิ่งได้เห็นคนที่ดูคลิปเรามีความสุขเราก็ยิ่งมีความสุขไปด้วย นั่นแหละ RungrangDiary ที่มีคุณย่ายึดช่องโดยสมบูรณ์แต่หลานๆก็จะลงคลิปหลานๆอยู่นะทนดูกันต่อไป
เป็นนโมก็แล้วกัน